ครับพี่น้องครับ ผม Chan Channel พาพี่น้องมาเบิง การ เก็บแมงกอกว่าซั่น ครับ มื้อนี้มาที่ บ้านจำปา อยู่กับป่าอ้อยว่าซั่นครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องมาเบิงเนาะ ว่ามันอยู่จั่งใด
อยู่นำนี่ล่ะ มันเป็นแกน
คุณครับ เลี้ยวไปแสงไฟเนี่ย มีแต่คนไต่แมงกอกครับ หลายๆ ไต่แมงกอกครับ ไต่แมงกอกว่าซั่น เต็มท่งครับคน <laughs> ว่าแม่นเอาบุญว่าซั่น เพิ่นว่า เอา หาลองเบิ่งก่อน มันอยู่จั่งใด เห็นตัวหนึ่งอยู่ติวังหั่น มันอยู่จั่งใดล่ะวะ โอ้ย
ไผล่ะ
ที่อยู่จั่งใดล่ะวะ อยู่ข้างป่าอ้อยติ อยู่ข้างอันต้นอ้อยบ่ มันอยู่หม่องจั่งใดเดี๋ยวนี้ บ่เคย โอ้โธ่ เห็นตัวหนึ่งแล้ว โอ้ย บาดนี้ นี่ โอ้ ครับ นี่มันอยู่จั่งซี้เนาะ
อย่าเลียนเล็บพ่อเอ้ย
มาเอาละ มาเอา นี่ เนี่ย มาเอาบักหลา มาจับเอาเร็ว
เอ๊ะ
นั่น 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 เห็นบ่หั่นน่ะ
ตัวยักษ์บ่
ครับ นั่น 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 จับเอา จับเอาเร็ว
ยาย ยาย ก็เห็นตัวนึง มาเร็ว
ก้าวน้อยมาเป็นผู้จับเอา จับเอาเร็วๆ จับเอาเร็วๆ มันจะบินเด้อ บินบ่
ได้แล้ว
ครับ นั่น โอ้ ยายกับหลานได้ตัวหนึ่ง
ไข่เลย
มันบินบ่นี่ มันบินบ่ บ่
ในถัง
อยู่ในถังเฮานี่แหม มันสิออกบ่ สันนี่ บ่ออกมันบ่ เออ คันบ่ออกคันไคอยู่ <laughs> นำคนบ่ โอ้ย พี่น้องเฮาครับ เยอะเลย แม่นหมดเลยครับนั่น เลี้ยวไปเป็นร้อยๆ คนไต่เนาะ เอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ สิเห็นอีกบ่ มันสิอยู่จั่งใด ข่อยคือฟุกแท้สันวังกิน
อันยาลัดพาลูลูเลยเถอะเว้ย
น้องก้าวได้ยักตัวแล้วว่านได้อยู่
ได้ ไม่เห็น
ซองไปดูซองไปดูเห็นบ่เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เฮ้ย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 เห็นเองบ่เห็นเองบ่
เห็นแล้ว
เออเออเอออยู่ไสล่ะไสล่ะ
ตายยัง
เฮ้ยจับเอาจับเอาเถอะแม่
ตายยัง
จับเอาเถอะแม่ เออ
มันตายยัง
บ่รู้แล้ว
แต่มันก็ตายแล้ว
แต่ยายบ่รู้
นี่แม่ยายมันตายแล้ว
คนบ่เห็นคนเหยียบมัน
คนบ่เห็นคนเหยียบมันบ่ล่ะ
ก็ไปเห็นคนเหยียบมัน
เออครับ
เอาเข็มไป
ทิ่มตั้งมันเน่าหรอ
โอ้เหยียบจนตายบ่ล่ะ
โอ้ยเน่าจริง
เน่าจริงๆเลยเหม็นเลยบ่
ๆแมงมุมเผา
มีรองเท้าอย่าง น้องก้าว หาไปเรื่อยๆกับยาย ได้บ่ล่ะได้บ่
ครับ
ครับ
มาหันมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำเก่ามาเบิ่งน้ำเก่า
ได้แล้ว
แน่ๆเบิ่งเบิ่งใจเอ้ย
ใส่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 โอ้โหได้หลายเติบตัวนี้ เออ
เอ้าเราเขาได้แล้วเหรอ
เออ
ไปเอามาให้
เอา เอาไอ้ตัว เอาบ่ลง
ใส่เกือบบูดบูดผุนตัวมาเด้อบ่อัน
เออ
เกือบละใส่ย่างดีบ่นุ่งขาสั้น
อ้อยสูงเลยว่างี้เนาะ น้องก้าวได้เยอะหรือบ่น้องก้าว
ได้เยอะ
ผู้ใดเอาให้
ได้เยอะหรือไป
ผู้ใดเอา
เบิ่งในถังดูบัดนี้เบิ่งในถังดู
จ้อยเขียว
โอ้ดินแนวแนวเลยนั่น
แล้วตัวน่ะ
เออตัวใหญ่ก็มีกี่ละ โอ้ น้องก้าวมากับยาย มาหา
จะมือดัง
มาเอาถังมายายบัดเนี่ย ถังมายาย
ถังมายายมันสิคว่ำ
มันบ่บิน มันบ่อยู่ในถังเนี่ย
บ่บินครับ บ่บิน
เออ
บินแม่นบ่
มันบิน มันสิเหมิดเด้
เปลี่ยน
เออ มันสิเหมิดเด้
มันก็บิน บ่บินง่ายดอก มันบินบ่ได้
ครับ
ก็เห็นตัวนึงบินได้
เอา อย่าลุยไปเลยแม่นละ มาทางนี้นี่แม่
บาดเนี่ย
จะหลงสิหลงหมู่เด้ ก้าวมาทางนี้ ก้าว
พุ่นไปหาพ่อพุ่นไป ไป
มาทางนี้ มาทางนี้ก้าวนะ มาหาพ่อตานี่ก้าว เดี๋ยวมาทางนี้ก้าวนะ เดี๋ยวมาทางนี้ เจ้าก้าวมาเจออีกตัวนึงแล้วครับ
ใส่
เห็นบ่ แม่นบ่ โอ้ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ ยายกับหลาน เอา มันกัดมือบ่ มันกัดบ่
บ่กัด
เออ
บ่กัด
โอ้ จับบ่ ใส่ ใส่เบิ่ง
เออ เออ
เอาใส่
โอ้ โอ้
เมื่อกี้มันกัดหมู่
ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้ดู
มันกัดหมู่เก่าแล้ว
ครับ ครับ โอ้
จ้ะ อีกตัว
เก่งเลยเว้ย เก่งเลยเว้ย น้องก้าว เอา ได้แมงกอกอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ไหน
ครับ
ได้ปะ มันอยู่ไหน
เห็นอีกบ่ละ เห็นอีกบ่ เห็นอีกบ่ เป็นป่าอ้อย
ใครน่ะ
ต่ำ
ใครน่ะ
ครับ เพิ่นก็มาหาคือกันกับเฮานี่ล่ะ อย่าถามเลยผู้ใดก็ได้ หาไปโลด
เจ้าอยากไล่บ่
<laughs>
บ่ไล่ง่ายเด้อ โอ้ย มันแน่มันตกสมเด้อลูก
เป็นจั่งใด ถ่ายเบิ่งเนี่ยบ่เคยเห็น <laughs> ถ่าย ได้แน่บ่ เด็กสาว โอ้ ใส่เบิ่งนำเนี่ย โอ้ มาแต่ค่ำมาได้นี่ ตั้งหัวค่ำหมดติ
ครับ
เออ มาซุมื้อบ่
หาก็มาเนี่ยล่ะ ได้ยินเขาว่า
<laughs> ได้ยินว่าแต่ได้ยินติ
อาจจะได้ยิน
เออ หัวก็มาติ ขั่วแซ่บเด้อล่ะเนาะ ได้ยินก็แต่ก็ว่าโลละ 600-700 คือโพดคือเหลือแท้เนาะ เออ เอา กินมันอันนี้แหละครับ มันแพงปานนี้ เอาหาเอาได้อยู่เนาะ เอา โอ้ แต่ว่าคนนี่สุดยอดเลยเนาะ ครับผม คือว่าน้องก้าวสิได้ตัวหนึ่ง ได้ล่ะ ได้บ่ล่ะ ได้บ่ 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 จักตัวแล้ว
ได้เยอะยัง
ยัง
บ่ได้บ่ใส่ใส่ใส่ยกโป้ดูยกโป้ดู โอ้
เรายังไม่เชื่อใครอ่ะ
ใส่มังกรมังกรได้ตัวแล้วนั่นเห็นบ่
ใกล้กันหมดละ
ไต่ไฟไปไต่ไฟไป
นั่นได้หมดดอก
อันนี้เมื่อดอก
ไม่ยอมบอก
มันเยอะอยู่
ไม่อยาก ไปหาคนน่ะ
เอาจะไปหาคนหยังเฮา
ห่วยไปหาคนให้หยังเดี๋ยวนี้โอ้
มาหาแม่งเดี๋ยวบ่ได้มาหาคนในมือนี่ไป
บอกกลับไปคุยกับคนซื่อ
คุยกับไผสิไปคุยกับไผลูก ไปหาไป
นี่ไปคุยกับไผอยู่นั่น
ปลาอ้อย
เอามาจับเอา
ลาจับเอาเร็ว
หลายบ่
โอ้นั่นเอ้ยหนุ่มน้อยก็จับได้เว้ย
นี่แน่
ออกมาจังไดวะ มันไต่มานำ ดินนี่เลยตัวนี้แหม กี้นี่อยู่กลางเล่นมาเถอะ เออ ผลงานที่ไป ไต่มา น้องก้าวได้ไปไต่น้ำบ่
นั่นใจอยู่
ไต่โย โอ้ยหมุนมันหมุนมันจะวิ่น
วิน
ได้หลายได้เยอะบ่ล่ะได้หลายเติบบ่
ตาตัวที่นิ่งอ่ะ
อ๋อนี่นะครับแมงกอก
บ่แม่นกรอบบ่แม่นกรอบ
แมงกอก
แม่น
แมงกอกที่มันอยู่กับ ป่าอ้อย ป่าอ้อยเตี้ยๆไปหามาเนาะอ๋อ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่ ให้สังเกตดีๆถ้าเป็นตัวแม่มันสิเป็นตัว
ไอ้ตัว
ไข่ไข่ท้อง
ท้องมัน
ท้องมัน ไข่ไข่
อาจารย์จับหนามันเด้อ
มีปีก ครับ นี่เป็นตัวแม่